แนวคิดที่ว่าคุณจะได้ทุกอย่างแค่รู้ห้าข้อนี้ อาจเกี่ยวข้องกับกฎหรือหลักการสำคัญที่ช่วยให้เราประสบความสำเร็จ ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความสัมพันธ์ หรือการพัฒนาตัวเองนี่อาจเป็นห้าข้อสำคัญที่ช่วยให้คุณได้ทุกอย่างที่ต้องการ หนึ่ง รู้จักตัวเองเข้าใจจุดแข็งจุดอ่อนความต้องการและเป้าหมายของตัวเองซื่อสัตย์กับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรจริงๆรู้จักตัวเอง เป็นหลักฐานของความสำเร็จและความสุขในชีวิตเพราะเมื่อคุณเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริงคุณจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเลือกทางเดินที่เหมาะสม และใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายการรู้จักตัวเองสำคัญเพราะช่วยให้รู้ว่า เราต้องการอะไรจริงๆหลายคนเดินตามความคาดหวังของสังคมแต่ถ้าคุณรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรคุณจะเลือกเส้นทางที่เติมเต็มตัวเองได้ทำให้ตัดสินใจง่ายขึ้นเมื่อคุณเข้าใจคุณค่าและเป้าหมายค่ะ องค์ตัวเองคุณจะเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับตัวคุณได้ดีขึ้นลดความเครียด และความสับสน เพราะคุณรู้ว่าคุณเป็นใครและกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน พัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเมื่อเข้าใจตัวเองคุณจะเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้นและสร้างความสัมพันธ์ที่จริงใจได้ง่ายขึ้นวิธีรู้จักตัวเอง ให้ลึกซึ้งขึ้นสังเกตความรู้สึก และพฤติกรรมของตัวเอง อะไรทำให้คุณมีความสุขอะไรทำให้คุณรู้สึกแย่หรือกดดันคุณชอบหรือไม่ชอบอะไรทำแบบทดสอบบุคลิกภาพ แบบทดสอบอาจช่วยให้คุณเข้าใจลักษณะนิสัยของตัวเองมากขึ้น ขอความคิดเห็นจากคนรอบข้าง ลองถามคนที่สนิทว่าพวกเขามองคุณเป็นคนแบบไหนอาจทำให้คุณเห็นตัวเองในมุมที่ไม่เคยสังเกตมาก่อนลองสิ่งใหม่ๆแล้วสังเกตปฏิกิริยาของตัวเอง บางครั้งเราไม่รู้ว่าชอบหรือเก่งอะไรจนกว่าจะได้ลองทำเขียนไดอารี่หรือทำบันทึกความคิดและความรู้สึกแต่ละวันจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้นทำสมาธิหรือฝึกสติช่วยให้คุณรับรู้ตัวเองในปัจจุบันเข้าใจความคิดและอารมณ์ของตัวเองโดยไม่ตัดสินการจากตัวเองไม่ใช่แค่การเข้าใจนิสัยของตัวเองแต่คือการเข้าใจเป้าหมายความต้องการและคุณค่าที่แท้จริงของคุณเมื่อคุณรู้จักตัวเองดีขึ้นคุณจะสามารถใช้ชีวิตในแบบที่เหมาะกับคุณและมีความสุขมากขึ้น สอง รู้วิธีคิดปลูกฝังเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้มองปัญหาเป็นโอกาสและไม่กลัวความล้มเหลวรู้วิธีคิดหมายถึงการมีมุมมองและกรอบความคิดที่ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าแก้ปัญหาและพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องวิธีคิดที่ถูกต้องสามารถเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่วิธีคิดสำคัญเพราะกำหนดพฤติกรรมและการตัดสินใจคนที่มีวิธีคิดที่ดีจะเลือกเส้นทางที่ช่วยให้พวกเขาเติบโตและประสบความสำเร็จส่งผลต่ออารมณ์ และความสุขวิธีคิดที่ดีช่วยให้คุณจัดการกับอุปสรรคและความผิดหวังได้ดีขึ้นช่วยให้พัฒนาตัวเองได้ต่อเนื่อง คนที่มีเชื่อว่าความสามารถของตัวเองพัฒนาได้ทำให้พวกเขาไม่หยุดเรียนรู้ประเภทหลักของวิธีคิดกรอบความคิดตายตัว เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ กลัวความล้มเหลวเพราะคิดว่ามันสะท้อนถึงความสามารถของตัวเอง หลีกเลี่ยงความท้าทายเพราะกลัวทำไม่ได้ ยอมแพ้ง่ายเมื่อเจออุปสรรคครอบความคิดแบบเติบโตเชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ผ่านการฝึกฝนและความพยายาม เห็นความล้มเหลวเป็นบทเรียนและโอกาสในการพัฒนา ชอบความท้าทายและเรียนรู้จากประสบการณ์ อดทนและพยายามต่อไปแม้จะเจออุปสรรควิธีพัฒนาวิธีคิดให้ดีขึ้นเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวแทนที่จะมองว่าความล้มเหลวคือจุดจบให้มองว่ามันคือบทเรียน ถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ฝึกคิดบวกและโฟกัส ที่โอกาสทุกปัญหามีทางแก้อยู่ที่ว่าเรา จะมองมันแบบไหนแทนที่จะคิดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้คิดว่าฉันยังทำไม่ได้แต่ฉันสามารถเรียนรู้ได้อยู่กับคนที่มีแนวคิดเชิงบวกวิธีคิดของคนรอบตัวส่งผลต่อเรามากลองอยู่กับคนที่ผลักดันให้คุณพัฒนาเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ อ่านหนังสือดูสารคดีหรือฟังพอดแคสต์ของคนที่มีแนวคิดที่ดีฝึกตั้งคำถามที่ดี เวลามีปัญหาอย่าถามว่าทำไมฉันโชคร้ายแต่ให้ถามว่า ฉันจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้ได้บ้างรู้วิธีคิด คือการฝึกให้ตัวเองมี mindset มองความล้มเหลวเป็นโอกาสและเชื่อว่าความสามารถของตัวเองพัฒนาได้วิธีคิดที่ดีจะเป็นตัวผลักดันให้คุณก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต สาม รู้วิธีสื่อสารการสื่อสารที่ดีช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆให้ชีวิตฝึกฟังและพูดให้ตรงจุดสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีรู้วิธีสื่อสารหมายถึงความสามารถในการพูดฟังและแสดงออกอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจสิ่งที่เราต้องการสื่อ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้การสื่อสารสำคัญ เพราะช่วยให้เข้าใจและถูกเข้าใจหลายครั้งปัญหาต่างๆเกิดขึ้น เพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด เพิ่มโอกาสในชีวิตและการงาน คนที่สื่อสารดีมักมีโอกาสเติบโตเร็วขึ้น ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัวที่ทำงานและสังคม ลดความขัดแย้งและปัญหาการเข้าใจผิด องค์ประกอบของการสื่อสารที่ดีการฟังอย่างตั้งใจไม่แค่ฟังแต่ต้องเข้าใจความหมาย และอารมณ์ของอีกฝ่าย ตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ และให้ความสนใจจริง ฮ่าฮ่าใช้ภาษากายเช่นการสบตาและพยักหน้าเพื่อแสดงว่ากำลังรับฟังการพูดให้ชัดเจนและตรงประเด็น ใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อน หลีกเลี่ยงการพูดรบกวนหรือใช้ศัพท์ที่ทำให้คนอื่นสับสน ใช้น้ำเสียงสีหน้าและท่าทางให้เหมาะสมกับบริบทการเข้าใจภาษากายน้ำเสียงท่าทาง และการแสดงออกทางสีหน้ามีผลต่อการสื่อสารมากท่าทางเปิด เช่นไม่กอดอก ทำให้ดูเป็นมิตร และเข้าถึงง่ายการตั้งคำถาม และให้ข้อมูลย้อนกลับตั้งคำถาม เพื่อให้แน่ใจว่าเข้าใจถูกต้องเช่น คุณหมายถึงแบบนี้ใช่ไหมให้ฟีดแบ็กอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช้คำพูดเชิงลบหรือตำหนิรุนแรงการควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารอย่าสื่อสาร ในขณะที่โกรธหรือหงุดหงิด เพราะจะทำให้เกิดปัญหาฝึกควบคุมอารมณ์ และใช้เหตุผลในการพูดคุณวิธีพัฒนาทักษะการสื่อสารให้ดีขึ้นฝึกฟังให้มา ก็ขึ้นเวลาคุยกับใครให้ตั้งใจฟังจริงๆ ไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อโต้ตอบฝึกพูดให้กระชับ และตรงจุดคิดก่อนพูด และเลือกใช้คำที่เหมาะสมสังเกตภาษากายของตัวเองและผู้อื่น เพื่อให้เข้าใจความรู้สึกก่อที่ซ่อนอยู่ในการสื่อสารฝึกใช้คำถามปลายเปิด เช่นคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ แทนที่จะถาม คุณโอเคไหม ซึ่งอาจได้แค่คำตอบสั้นๆเรียนรู้จากคนที่สื่อสารเก่ง อ่านหนังสือดูวิดีโอหรือสังเกตคนที่พูดเก่งแล้วนำมาปรับใช้รู้วิธีสื่อสาร เป็นทักษะที่ช่วยให้คุณเข้าใจและถูกเข้าใจได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพูดฟังหรือใช้ภาษาหากายที่เหมาะสมเมื่อคุณพัฒนาการสื่อสารได้ดีความสัมพันธ์ในทุกด้านของชีวิตก็จะดีขึ้นตามไปด้วย สี่ รู้วิธีจัดการเวลาและพลังงาน ใช้เวลากับสิ่งที่มีค่าที่สุดดูแลร่างกาย และจิตใจ เพื่อให้มีพลังทำสิ่งที่สำคัญ การจัดการเวลาและพลังงานเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เวลาและพลังงานให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุดแค่บริหารเวลาอย่างเดียว ไม่พอถ้าคุณไม่มีพลังงานที่ดีพอคุณก็จะไม่มีแรงทำสิ่งสำคัญให้สำเร็จการจัดการเวลาและพลังงานสำคัญ เพราะทำให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดความเครียดและความรู้สึกว่า งานล้นมือทำให้มีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆ เช่น สุขภาพ จะมองมันแบบไหนแทนที่จะคิดว่า ฉันทำไม่ได้ ให้คิดว่าฉันยังทำไม่ได้แต่ฉันสามารถเรียนรู้ได้อยู่กับคนที่มีแนวคิดเชิงบวกวิธีคิดของคนรอบตัวส่งผลต่อเรามากลองอยู่กับคนที่ผลักดันให้คุณพัฒนาเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จ อ่านหนังสือดูสารคดีหรือฟังพอดแคสต์ของคนที่มีแนวคิดที่ดีฝึกตั้งคำถามที่ดี เวลามีปัญหาอย่าถามว่าทำไมฉันโชคร้าย แต่ให้ถามว่า ฉันจะทำอะไรเพื่อแก้ปัญหานี้ได้บ้างรู้วิธีคิด คือการฝึกให้ตัวเองมี mindset มองความล้มเหลว เป็นโอกาสและเชื่อว่าความสามารถของตัวเองพัฒนาได้วิธีคิดที่ดีจะเป็นตัวผลักดันให้คุณก้าวหน้าในทุกด้านของชีวิต สาม รู้วิธีสื่อสารการสื่อสารที่ดีช่วยเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้ชีวิตฝึกฟังและพูดให้ตรงจุดสร้างความสัมพันธ์ ที่ดีรู้วิธีสื่อสาร หมายถึงความสามารถในการพูดฟังและแสดงออกอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจสิ่งที่เราต้องการสื่อ และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้การสื่อสารสำคัญ เพราะช่วยให้เข้าใจและถูกเข้าใจหลายครั้งปัญหาต่างๆเกิดขึ้น เพราะการสื่อสารที่ผิดพลาด เพิ่มโอกาสในชีวิตและการงาน คนที่สื่อสารดีมักมีโอกาสเติบโตเร็วขึ้น ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีทั้งในครอบครัวที่ทำงานและสังคม ลดความขัดแย้งและปัญหาการเข้าใจผิด องค์ประกอบของการสื่อสารที่ดีการฟังอย่างตั้งใจไม่แค่ฟังแต่ต้องเข้าใจความหมาย และอารมณ์ของอีกฝ่าย ตั้งใจฟังโดยไม่ขัดจังหวะ และให้ความสนใจจริง ฮ่าฮ่า ใช้ภาษากายเช่นการสบตาและพยักหน้าเพื่อแสดงว่ากำลังรับฟังการพูดให้ชัดเจนและตรงประเด็น ใช้คำพูดที่เข้าใจง่ายและไม่ซับซ้อน หลีกเลี่ยงการพูดรบกวนหรือใช้ศัพท์ที่ทำให้คนอื่นสับสน ใช้น้ำเสียงสีหน้าและท่าทางให้เหมาะสมกับบริบทการเข้าใจภาษากายน้ำเสียงท่าทาง และการแสดงออกทางสีหน้ามีผลต่อการสื่อสารมากท่าทางเปิด เช่นไม่กอดอก ทำให้ดูเป็นมิตร และเข้าถึงง่ายการตั้งคำถาม และให้ข้อมูลย้อนกลับตั้งคำถามเพื่อให้แน่ใจว่าเข้าใจถูกต้องเช่นคุณหมายถึงแบบนี้ใช่ไหมให้ feedback อย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช้คำพูดเชิงลบหรือตำหนิรุนแรงการควบคุมอารมณ์ในการสื่อสารอย่าสื่อสารในขณะที่โกรธหรือหงุดหงิด เพราะจะทำให้เกิดปัญหาฝึกควบคุมอารมณ์ และใช้เหตุผลในการพูดคุณวิธีพัฒนาทักษะการสื่อสารให้ดีขึ้นฝึกฟังให้มา ก็ขึ้นเวลาคุยกับใครให้ตั้งใจฟังจริงๆไม่ใช่แค่รอฟังเพื่อโต้ตอบฝึกพูดให้กระชับ และตรงจุดคิดก่อนพูด และเลือกใช้คำที่เหมาะสมสังเกตภาษากายของตัวเองและผู้อื่น เพื่อให้เข้าใจความรู้สึกก่อที่ซ่อนอยู่ในการสื่อสารฝึกใช้คำถามปลายเปิดเช่นคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้แทนที่จะถาม คุณโอเคไหมซึ่งอาจได้แค่คำตอบสั้นๆเรียนรู้จากคนที่สื่อสารเก่งอ่านหนังสือดูวิดีโอหรือสังเกตคนที่พูดเก่งแล้ว นำมาปรับใช้รู้วิธีสื่อสาร เป็นทักษะที่ช่วยให้คุณเข้าใจและถูกเข้าใจได้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการพูดฟังหรือใช้ภาษ หากายที่เหมาะสมเมื่อคุณพัฒนาการสื่อสารได้ดีความสัมพันธ์ในทุกด้านของชีวิตก็จะดีขึ้นตามไปด้วย สี่รู้วิธีจัดการเวลาและพลังงานใช้เวลากับสิ่งที่มีค่าที่สุดดูแลร่างกาย และจิตใจ เพื่อให้มีพลังทำสิ่งที่สำคัญการจัดการเวลาและพลังงานเป็นทักษะที่ช่วยให้คุณทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้เวลาและพลังงานให้อยู่ในจุดที่เหมาะสมที่สุดแค่บริหารเวลาอย่างเดียว ไม่พอถ้าคุณไม่มีพลังงานที่ดีพอคุณก็จะไม่มีแรงทำสิ่งสำคัญให้สำเร็จการจัดการเวลาและพลังงานสำคัญเพราะทำให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยลดความเครียดและความรู้สึกว่า งานล้นมือทำให้มีเวลาสำหรับสิ่งที่สำคัญจริงๆเช่น สุขภาพ